สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel นะพี่น้องวันนี้มาอยู่ที่ แคมป์ของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาเลาะเนาะ มาเลาะอัน ชมภาพบรรยากาศอยู่ที่แคมป์ของเนาะ ของแขวงสะหวันนะเขตเองพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น มื้อบุญส่งเรือเนาะบุญส่งเรือของ พี่น้องทางสปปลาวฝั่งแขวงฝั่งแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะประมาณนี้ประมาณประมาณนี้แหละนะทุกคน พี่น้องทางสปปลาวเนาะอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตตอนนี้พี่น้อง บ่จิตก็ได้เนาะนี่ อันจะเป็นแคมป์คลองพี่น้องทางหลังทางด้านหลัง แม่น้ำคลองหรือน้ำโขงนั่นเองพี่น้องเนาะ ฉะนั้นจิตจะพาพี่น้องไปเลาะหน่อยหนึ่งพี่น้องเลาะชมภาพบรรยากาศในตอนกลางเว็น พอบ่จิตมีโอกาสมากลางเว็นเนาะบ่ได้มากลางคืนคือเขาเจ้าเพราะมันไกล มันไกลจากบ้านบ่จิตนะพี่น้องก็เลยมันต้องได้มากลางเว็น ว่าตอนนี้ยังบ่มีบ่อนยังซอกหาบ่อนฝากรถก่อน สิไปฝากรถอะไรสิพาพี่น้องย่างเลาะในหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องย่างเลาะในหนึ่งอยู่ทางแคมป์ของอะไรพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ฝากทางใดเนาะ แต่ไปติดตามชมกันพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่จิตก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะพี่น้อง สวนสาธารณะแคมป์ของอะไรพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันจะเป็นอ่าสไลเดอร์พี่น้อง ตั้งไว้เกียมอ่า เกียมงานไว้ไงซะนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้จะมีวงดนตรีพี่น้องวงดนตรีก็มีตอนนี้นะ จะมีให้พี่น้องได้เบิ่ง จะพามาเบิ่งอันน้ำคลองก่อนจังพาลงไปเลาะ อยู่ทางด้านลุ่ม วันนี้จะพาพี่น้องไปเลาะที่พุ่นจะหน่อย พุ่นละ แต่ตอนนี้มาเบิ่งน้ำคลองกันโอ้น้ำคลองแห้งเลยพี่น้องน้ำแดงขนาดพี่น้อง ขุ่นๆนะตอนนี้น้ำกระลาย มาเบิ่งน้ำโขงก่อนตอนนี้ ว้าวน้ำแดงน้ำแห้งพี่น้องไหลแห้งขนาดนี้ตอนนี้นะ เนาะ เราจะพาลงไปเลาะอยู่ทางด้านลุ่ม อยู่พุ่นละ พุ่นละทางพุ่นละพุ่นเนาะ ไกลๆไปละ สิพายางเลาะเลยเนาะสิเป็นจังได แต่ตอนนี้ก็จะคือเห็นเลยพี่น้อง ในทางด้านเทิงเนาะ จะสิพาฝากรถก่อน ฝากรถสิพาพี่น้องไปเลาะ เนาะนี่ นี่จะเป็นแคมป์คลองพี่น้อง เนาะ พาฝากรถก่อนพี่น้องในสิพาย่างเลาะนิดหนึ่งว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บจิตเองก็ได้ฝากรถแล้วนะทุกคน ฝากรถแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องลงไปเลาะ อยู่ที่แคมป์ของ แขวงสะหวันนะเขตเป็นงานบุญส่งเฮือ พี่น้อง บุญส่งเฮือที่เพิ่นจัดอยู่ที่ สะหวันนะเขตพี่น้อง ตัวนี้จะพาไปเลาะ น้อยหนึ่งนะทุกคน เอฟ ซี อีกแล้ว <laughs> จาก เอฟ ซี มาใส่ครับพี่น้อง ตอนนี้สิไปเลาะอยู่ไหนนะ ตอนนี้กำลังจะหอดแคมของทุกคน พาพี่น้องเลาะ มื้อนี้ วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้ทุกคนเลาะ มากลางเว้นนะนะเพราะว่ากลางคืนน่ะบ่ได้มีโอกาสมา มันไกล ขี่รถมากลางเว้นแล้วก็ โอเคนะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นการขายลูกชิ้น ขายน้ำต่างๆนะ เห็นไหมพี่น้อง ทางด้านนี้ก็มีนะ ยังบ่หลายนะพี่น้องเนาะเพราะว่ากลางเว้น ยังบ่ฮ้อนมือมันเนี่ย ตัวนี้ก็มีเนาะอันนี้ขายผ้าห่ม หลอไปเรื่อยพี่น้องสิพาหลอไปเรื่อยเนาะ ไปเบิ่งแคมป์ของว่าตอนนี้สิเป็นจังได นี่ป๊อปคอร์นทุกคน <laughs> ป๊อปคอร์นก็มีเนาะ เครื่องเล่นเล็กน้อยก็มีเพียบเลย นี่นะพี่น้อง เครื่องของร้านขายเสื้อผ้าตัวนี้เนาะ เสื้อผ้า สไลด์จะมีเสื้อผ้าด้วยเนาะ เพิ่นเน้นเสื้อผ้า นี่เห็นบ่ สี่หกเพิ่นว่า มีนะพร้อม ลืมเอาหมวก ลืมเอาหมวกอยู่ในรถบ่รถซับเนาะ พามาเลาะอันนี้ มันจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าคือกันพี่น้อง
ขายเลเด้อส่ง
วันนี้ใครแน่แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันมีเพลง
เลเด้อ
<laughs> มาหลอกอ่ะ
ส่งเสื้อจักหน่อย
โอ้นี่ก็เสื้อผ้าหลายนะพี่น้องนะ
หนึ่งสิบห้าพันสามพันสามห้าพันเลเด้อเลเด้อ
เพียบเลย นี่นะ
ส่งเสื้อกีฬางามๆขายเลสุกหนึ่งสามสิบห้าพันกีบเลเด้อเลเด้อ
มาเรื่อยๆพี่น้องเลาะเรื่อยๆเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ
ขายเลขายเลเด้อส่งยินงามๆขายเลตัวหนึ่งสาวห้าพันกีบเลเด้อเลเด้อ
นี่พี่น้องขายเล่ขายเล่โอ้เสื้อผ้า
ส่งเสื้อจักหน่อยงามๆขายเลสุกหนึ่งสิบห้าพันสามพันสาวห้าพันเลเด้อเลเด้อ
มีแต่ตัวงามพี่น้องเนาะ ขายเล่ขายหยังมีเบิด
ส่งเสื้อกีฬางามๆขายเลสุกหนึ่งสามสิบห้าพันกีบเลเด้อเลเด้อ
คนก็หลายอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า
ขายเลขายเลเด้อส่งยินงามๆขายเลตัวหนึ่งสาวห้าพันกีบเลเด้อเลเด้อ
เป็นกลางเว้น ขายเล่โอ้เล่แล้วพี่น้องเล่แล้ว
ส่งเสื้อจักหน่อยงามๆขายเลสุกหนึ่งสิบห้าพันสามโตสาวห้าเลเด้อเลเด้อ ขายเลขายเล
เล่แล้วพี่น้องเล่แล้ว
โตสาวพันเลเด้อเลเด้อ
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นนั่นเนาะ มีหมดทุกคนร้านขายเครื่องขายนี่ขายน้ำเนาะ อันนี้ขายน้ำปั่นชาไข่มุก นี่บักไม้พี่น้องอันนี้ขายบักไม้ เยอะแยะมากมาย อันนี้จะเป็นทางลงหาดแฟเมืองผ้า เลาะไปเรื่อยพี่น้องพาไปเลาะไปเรื่อยเนาะ จริงๆก็ขี่รถเลาะมาที่หนึ่งแหละมาสำรวจ <laughs> มาสำรวจแล้ววันนี้แหละ วันนี้แหละ เสียนั้น ก็มีเราพี่น้องรอไปเรื่อยเนาะ รอบุญส่งเรือวันนี้ แต่ว่ายังไม่ทันช่วงดอกเรือ <laughs> มาเลาะงานเฉลิมฉลองเฉยๆเนาะ นี่เนาะจะมีรถพร้อมจะมีหยังพร้อม เยอะแยะ อันนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์ ถ่ายยาวๆเลยวันนี้ทุกคน พาพี่น้องเลาะยาวๆเลยนะ โอ้เครื่องนะพี่น้องพี่น้องสุดยอดเลยเครื่อง ขายหลายนะอันนี้เป็นขาย หมอนขายผ้าห่ม นี่นะ อันนี้เครื่องสำอางเออไม่เครื่องประดับ มีมัดพี่น้อง สองฝั่งทางนะ เลาะไปเรื่อยทุกคน นี่เกิบเนาะ โอ้เกือบกระลายเลยทุกคน เกิบเนี่ย เลาะบังเกิบทุกคน นี่นะ เยอะแยะมากมายทุกคนโอ้เครื่องเนาะ กายเลเดอร์เพิ่นมาเนาะ โอ้ เสียงยังวะ เสียงอันนั้นบ่ เดี๋ยวไปส่องเบิ่ง นี่ทุกคนอันนี้จะเป็น ร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์
ไปตลาดบอก
มาเรื่อยๆทุกคน ไปคนเดียว ไปคนเดียวสตอรี่ วันนี้ โอ้เนาะเครื่องลายอะไร ก็นี่ก็มีพี่น้องเครื่องเนาะ เลาะเขามาเลาะกลางเว้นพี่น้องเขาไปเลาะกลางคืน กับคนกับประมาณนี้แหละทุกคนนะ นี่นะ
รวมนะ
จะเลาะไปสุดๆเลย เนี่ยพี่น้อง เลาะบุญส่งเรือวันนี้ทุกคน เลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อย ก็เกิบก็มีได้พี่น้องเนาะ จะได้สิมาแวะซื้อเกิบ แต่ว่าตอนนี้พาพี่น้องเลาะมังกรเนาะเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศก่อน จังสิมาเลาะหาซื้อเกิบแถวนี้เนาะ โอ้เกิบก็งามหลายเนาะ เกิบยางเกิบหยังนะพี่น้อง สุดยอดเลยทุกคนเนาะ นี่ห้านเกิบพี่น้อง เพราะห้านเกิบแล้วว่าที่จะหยุดเลยได้พอมักซื้อเกิบ แต่เอาไว้ก่อน เราจะมาซื้อ นี่ห้านเสื้อผ้าทุกคน เสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆเกิบเพื่อกันกันเนาะ โอ้นี่นะวงดนตรีหนุ่มผู้ไทยเขาแล้ว อันนี้วงดนตรีหนุ่มผู้ไทยทุกคนแต่เพิ่นเพิ่นเปิด วงของจิมมี่ จิมมี่จะไปอยู่นี่แหละจิมมี่ กำลังเยี่ยมสถานที่เนาะ ไปเรื่อยๆทุกคนเลาะไปเรื่อยๆ บรรยากาศบุญช่วงเรือ อยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตในตอนนี้พี่น้อง พาเลาะ พาพี่น้องเลาะ เบิ่งเครื่องเบิ่งคน พาพี่น้องเลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งคนวันนี้ทุกคน อือหือนะ อือหือเนาะ ชี พาพี่น้องมาซื้อน้ำปั่นก่อน หิวแล้วตอนนี้เริ่มอยากน้ำแล้ว ถ้ารอคิวก่อนพี่น้องพี่น้องสิซื้อ ตอนนี้กำลังซื้อน้ำปั่นทุกคน ชาเขียวชาเขียว จากแปดพันเนาะ ขอบใจนะ ได้มาแล้วชาเขียว นี่ ชาเขียวทุกคน ฮ้อนน้ำพันเลาะ ต่อต่อไปนี้ทุกคน ได้ชาเขียวได้สิดูดชาเขียวกับมัน ซื้อน้ำปั่นมาทุกคน ดูดน้ำปั่นมาเนี่ย อืม ครับพี่น้องรอต่อ มาพี่น้อง อือหือ ใส่ไม้แบบ นั่นเลยเนาะ ใส่ไม้ตัวนี้มันจะหักกว่าพี่น้อง มันสิกันเชียงได้กว่าเนาะ เสื้อผ้าพี่น้องห้ามเสื้อผ้า สุดยอดเลยวันนี้ แต่ฮอดเพลงเลยวันนี้เนาะ เขาบอกเขาเปิดเพลงจะติดเดียวกับทิศกันเนาะ อือหือทุกคน อือหือ เครื่องกระไรพี่น้อง พักบทเพลงอะไรพี่น้องเลย ฮันเกิบทุกคน ฮันเกิบเป็นตัวความงาม อืมไม่ต้อง มีแต่ความงามทุกคนเกิบเนาะ ห้านนี้มีแต่ความงาม อือหือ งามเนาะ <laughs> เราบนสูงเฮือ แล้วนั่นก็จะมีเสียงเพลงนิดหนึ่ง แต่ว่าน่าจะบ่เป็นหยังเพราะว่า ใส่ไมค์เพลงแดนแน่ เพลงแดนน่าจะบ่มีลิขสิทธิ์จากพี่น้องเนาะ รอต่อทุกคนรอต่อ ไปเรื่อยๆ
สิบห้าพันกีบทุกโตเด้อ
ไปมันวิทย์อ่า
สิบห้าพันสิบห้าพันเด้อ
เสียงเพลงก่อน
ในห้างสิบห้าพันกีบเป็นทรงเป็นเสื้อในห้างเราสิบห้า
โอ้โหทุกคน
โตเด้อ สิบห้าพันสิบห้าพันเด้อทุกโตในห้างสิบห้าพัน
มันจะเป็นห่านแว่นพี่น้อง อือหือ แว่นก็ไม่ต้องตัวงามพี่น้องไว้สิพายเบิ่งเด้อ นี่น่าจะเป็นแว่นสายตา พี่น้องแว่นงาม งามๆสวยๆทั้งนั้นเลย มีห่านติดกันแตก ไปคนเดียวก็เสียวได้แต่วันนี้โอ้ย โอ้โหเพลงมาเลยครับ เพลงนักเพลงอย่างนั้นเลยไหม อืมวันนี้ก็แดดพวกเราพี่น้องนะ อันนี้บรรยากาศแบบเป็นแดดอันนี้บอลฟาลูกปุ๊บเออลูกโป่ง ปลาลูกโป่งนะทุกคนนะ ใครอยากปลาลูกโป่งมาได้ปลาในตอนนี้พี่น้องวันนี้
หกสิบพัน นะครับเราขายกัน
อันนี้ห้านแว่นมีแว่นสามสิบพัน
อยากได้แบบไหนเรื่อง
พาไปนอกรอต่อพาไปนอกรอต่อวันนี้ทุกคน
เด้อ
อื
ส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆแค่สั้นถูกโตสามสิบห้าพันกีบ
ส่งเสื้อราคาจะคือโอ้เสื้องามทุกคนเสื้องาม
แค่สั้นถูกโตสามสิบห้าพันกีบเครื่องเล็กน้อยราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อยราคาถูกๆเสื้อยืดแท้ไทยราคาถูกๆเสื้อยืดแท้ไทยราคาถูกเข้ามาจับเข้ามาบายเข้ามาเลือก
นี่ไงพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดเลยทุกคน ใส่ออกใส่ L ก็มีโมงก็มีพี่น้อง อันนี้จะเป็นโมงเนาะ นี่จะเป็นไซส์ L พี่น้อง ไซส์ L จระหนังจระเข้เนาะนี่เนาะ มีเบิดเลยนะ เราหั่นไซส์ L กับอันนี้เนาะ นี่ มันจะเป็นกระเป๋าเงินพี่น้อง กระเป๋างามๆเนาะหนังสวยๆเลยตัวนี้ เลาะพี่น้องเลาะ เอาพี่น้องเลาะนะเบิ่ง เสื้อผ้าวันนี้ หันขายเสื้อผ้าพี่น้องรุ่นเสื้อเขา แกมของแขวงโซนเขตนะทุกคนนะ อืม ไม่เครื่องงามๆพี่น้อง เกิบงามๆก็มีนะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน พาพี่น้องเลาะเนาะรุ่นส่งเรือ พาพี่น้องเลาะรุ่นส่งเรือแขวงสะหวันนะเขตวันนี้ทุกคน หลังจากว่าที่ไปหล่อบุญดนเนาะพี่น้องสามปี หลังจากว่าที่มีโควิดเพิ่นก็งดจัดมาเลยเนาะ มาปีนี้ก็คือขึ้นหลายพี่น้อง นะ นี่ คือขึ้นมากๆเลยวันนี้ ขนาดกลางเว้นนี่พี่น้องเนาะไม่ใช่กลางคืน กลางคืนที่สำใด กลางคืนที่สำใดทุกคน ขนาดกลางเว้นนะเนี่ย อือหือมา หล่อต้นชุดเลยพี่น้องสิพาหล่อชุดเลย <coughs> โดด น้ำปั่นเนี่ยเริ่มอะไรพี่น้อง <laughs> เริ่มไอแล้ว ตอนไม่ได้ส่งงานพี่น้องพาหล่อ ดูเครื่องเลยนี่วันนี้โอ้ทุกคนเนาะ เครื่องงามมากมากสวยงามจริงๆเลยวันนี้ อืม อืมอืมอืม อืมอืม รถก็มีทุกคน ใครอยากซื้อรถมาซื้อได้พี่น้อง เมื่อกี้จะถ่ายยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ ถ่ายยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยวันนี้ นี่ทุกคน นี่ทุกคนโอ้เครื่อง เบิ่งก็ต่อรถนี่ก็รถเนาะ ใครสนใจจะได้รถมีเบิดเนาะนาวาลอกนาวาร่าเทียร่าอเมร่ามีหมดพี่รถ พี่น้องนิสสัน <laughs> บ่ได้โฆษณาดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นอยู่ในงานเนี่ยก็เลยบอกพี่น้อง ถ้าพี่น้องใครสนใจจะได้รถเนาะมาได้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จ่ายก่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ผ่อนยาวถึงเจ็ดปีเพิ่นว่าโปรโมชั่นพิเศษ ไปเรื่อยๆทุกคน อือหือ ยาวไปเรื่อยยาวไปยาวไปทุกคน บังคลามก็มีเนาะ <laughs> อือหือ สุดยอดทุกคน <coughs> เอ็ม จี เอ็ม จี งามๆรถงามๆ มีทุกอย่างทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็จะรอภาพพี่น้องรอไปสุดๆพี่น้องเนาะ ไปสิฮอดใจ รอแล้วก็สิพากลับ <laughs> พาพี่น้องกลับเนาะ ฮ้านดอกฮ้านแว่นก็มีพี่น้องนี่ นะนี่ก็มีแว่นนะพี่น้องแต่บ่จิตก็มีแล้วเราบ่ได้ซื้อ เนาะแว่นตัวเองที่จริงมีแล้วแหละเนาะ แว่นงามๆพี่น้อง สิพาลงนี่ก่อนเนาะ เป็นห้านยังสิพี่น้อง โอ้ห้านอาหารในหลุมนี่น้องพาไปลงไปเลาะ มีมองยังไงเกิน ว้าวเนาะพี่น้องเนาะสวยงามมากเลยทางลงกลางคืนก็สิงามด้วยไฟนี่ แม่นี่ดอกไฟนี่พี่น้องนี่ มีดอกไฟพี่น้องนี่ กลางคืนนี่สวยงามมากเลยดิ
รสสตรอเบอรี่สีแดงแล้วก็รสครีมโซดา
แต่นี่มันเป็นกลางเว้นเนาะ
นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นดีๆเนาะ
อันนี้จะเป็นห้าน
ปกติหนึ่งแพ็คเหลือ
จะเป็นอาหารอาหารแคบคลองทุกคน
แต่ถ้าว่าทานสามแพ็คขึ้นไปเนาะจะได้อยู่ในราคา
นี่ เลาะสวนเลาะต่อ เลาะให้มันวิทย์ มันจะเป็นร้านอาหารกลางคืนน่าจะม่วนน่าจะคัก แต่ว่าบ่จิตบ่ได้มากลางคืนเนาะมากลางเว้น มาคนเดียวก็บ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีคู่คือว่าแหละคนโสด นี่นะสิพาเลาะ อะไร ย่างออกพี่ก่อนเลย ย่างมาแคมป์คลองพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะแคมป์คลองต่อ โอ้เนาะบรรยากาศสวยงามมากเลย วันนี้ เอาข้างด้านหลัง ด้านหลังจะบ่มีเนาะสิพาเลาะพี่ต่อ จะปั่นไปเลยน้ำปั่นเขา ไปพี่น้องพาพี่น้องไปรอต่อ มองนี่ จะมีหยังบ่ นะ ร้านอาหารพี่น้องตัวนี้ ลงมานี่แค่แน่บ่มีเพลงนะ บ่มีเพลง อยู่เทิงมีเพลงนะที่ลิขสิทธิ์ อู้แดดหลายพี่น้องวันนี้เนาะ มากลางเว้นไปสิแหละพี่น้อง เลาะไปเรื่อยทุกคน ตอนนี้พาพี่น้องมาเลาะแคมของเนาะทุกคน อยู่ที่แคมของอะไรพี่น้องวันนี้ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ทางนั้นเทิงมีแข่งมีขี่เจ็ตสกีพี่น้องทางนั้นนะพี่น้อง โอเคเจ็ตสกีผู้พี่น้อง อันนี้บรรยากาศอยู่ที่แคมของเลยนะทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้ทุกคน พาพี่น้องเลาะแคมของเนาะ บุญสวงเฮือแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองทุกคน ประมาณนี้ มาคนเดียวพี่น้องมาคนเดียว มาคนเดียว ตอนนี้บจิตกากลับมาฮอดหอพักแล้วทุกคน มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปติดตามชมภาพบรรยากาศ งานบุญส่งเฮืออยู่ที่แคมของ แขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง งานบุญส่งเฮือเรียกว่างานแข่งเฮืออะไรพี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดมาแล้วสามปีตั้งแต่มีโควิดพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มีโควิดปีนี้ก็เริ่มจัดเป็นปีทำอิฐ ก็บ่ว่าแต่อยู่แขวงสะหวันนะเขตทั่วประเทศพี่น้องทั่วประเทศลาว ก็เริ่มมีงานเฉลิมฉลองแข่งขันบุญส่งเฮือ เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นคลิป เลาะบุญส่งเฮือนะประจำปีที่เราไปเลาะมาหลายปีนะพี่น้องสำหรับวันนี้ แต่ก็จังใดก็ขอขอบใจพี่น้องเบิดสุขสุคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปคลิปนี้ของบ่จิต จากช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel ตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจทุกการติดตามชมเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย